สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอนวเล่คลิปนี้แอดมินก็ยังคงมีโมเมนต์แห่งความสุขที่เห็นแล้วทุกคนก็คงจะอมยิ้มเช่นเดียวกับแอดมินครับก็ต้องขอบคุณภาพบรรยากาศนี้จากคุณบาลาดินหนึ่งเก้าด้วยครับที่ได้ถ่ายความถูกใจของกาบี้มาให้พวกเราได้รับชมกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่ากาบี้เธอถูกใจสุดๆเลยครับ เมื่อได้ของชิ้นนี้จากแฟนๆกองเชียร์ชาวไทย ที่ไปคอยให้กำลังใจเธอหลังจากที่ซ้อมเสร็จในเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั่นเองครับ สิ่งนั้นดูจากภาพได้เลยครับ สิ่งนี้ก็คือกางเกงช้างขาสั้นนั่นเอง ดูกาบี้ได้เลย เธอดูตื่นเต้นมากๆเลยครับ กับสิ่งนี้ที่เธอได้รับ แล้วเธอก็ดูปลื้มมาก เพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ที่กาบี้เธอได้กางเกงช้างแล้วเธอก็บอกว่าชอบ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอชอบจริงๆครับ เมื่อได้จากแฟนๆชาวไทยปีนี้ล่าสุดเลย เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา อาการของเธอก็ดีใจสุดขีดไปเลยครับ ดูจากภาพได้เลย มีการหยิบกางเกงช้างแต่ละตัวออกมาดูอย่างแฮปปี้มีความสุขที่ได้รับสิ่งนี้จากกองเชียร์ชาวไทยของเรา ซึ่งเป็นลวดลายเอกลักษณ์ความเป็นประเทศไทยที่ชัดเจนมากๆอยู่แล้วครับ แล้วกางเกงช้างก็แน่นอนครับ เป็นกางเกงที่ใส่สบาย เธอคงจะเอาไปใส่นอนเช่นเดียวกับปีที่แล้ว อย่างแน่นอนเลยครับ เพราะว่าใส่นอนนั้นสบายเหมาะสมสุดๆไปเลย นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นความปลื้มปริ่มของดาวตบต่างชาติ คนดังระดับโลกอย่างกาบี้ที่ล่าสุดถูกใจเธอมากๆที่ได้รับสิ่งนี้จากกองเชียร์ชาวไทยของเรา ซึ่งกาบี้แน่นอนครับว่าเธอจะต้องลงแข่งแมตช์แรกวันพรุ่งนี้แล้วครับ พบกับทีมสาวไทยของเรานั่นเองเวลาสองทุ่มครึ่ง เราก็มาชิดจอรอเชียร์ร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีกันครับสำหรับรอบไฟนอลที่จะมีการประเดิมสนามกันในวันพรุ่งนี้แล้วครับ